กอบ
อุ้ยตกตกอุ้ยตกตก เนี่ยแหละไม่มีช่างอ่ะเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
โควิดเราก็ทำเองก็ได้แค่ขูดเอาวอลเปเปอร์ออก อ่าขูดวอลเปเปอร์ออกเพื่อที่จะเอาไอ้ทาสีเอา วอลเปเปอร์นี้อ่าเราทาไปกี่ปีแล้วเนี่ยเจ็ดปีได้ไหม
อุ้ยเปลี่ยนมาสองสามรอบแล้ว
เทคนิคการเอาวอลเปเปอร์ออกนะครับอ่าท่านผู้ชมเราใช้ฟองน้ำอ่ะใช้ฟองน้ำแบบเนี้ย
โห
เนี่ยชุบน้ำอ่ะชุบน้ำเยอะๆแล้วเราเอา ทาบเข้าไปอ่ะ อันนี้เบาแจ๊กก็ทำฝั่งนี้อี
ไหนไหน
อีแม่ก็ทำฝั่งนู้น
หยิบหยิบฟองมาให้หน่อยดิ
ใช้ห้ามแล้วอีนี่นะ อืม
ใช้ให้คุ้มเดี๋ยวไม่ให้รางวัล
เนี่ย เอ็นเละๆเนี่ยครับใช้ฟองน้ำชุบน้ำหมัดมาให้เปียกๆไปเลยอะครับท่านผู้ชมแล้วก็เช็ด เนี่ยอันนี้เบาแจ๊กกำลังทำฝั่งนี้ดูดิอันนี้หน้าห้องน้ำเนี่ยจริงๆบอยเปิดเป็นลักษณะอย่างนี้ใช่ไหม และตอนนี้เบาแจ๊กเอาไอ้ ฟองน้ำอ่ะ เนี่ยแช่น้ำแล้วก็เอาชุบตัวนี้แจ๊กชุบเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวมันก็ออก นะครับ อันนี้เริ่มออกแล้วอันนี้ใช้เราใช้เกียงด้วยใช้เกียงขูดอันนี้เกียงเก่า <laughs> จนเป็นสนิมแล้วเนี่ยเห็นปะ
ประหยัดประหยัด
เนี่ยขูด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  มันจะออกง่ายไงท่านผู้ชมถ้าเราเอาฟองน้ำชุบน้ำ เทคนิคเนาะอันนี้เบาแจ๊กก็ได้มาจากช่างนั่นแหละ ช่างเนี่ยเห็นปะมันก็จะไหลออกหลุดหลุดออกเงี้ยเวลามันอมน้ำอ่ะมันอมน้ำเรียบร้อยกระดาษวอลเปเปอร์มันก็จะเปื่อยแล้วก็กาวที่มันติดอยู่ข้างๆข้างในมันก็จะหลุด
ครับตอนแรกเบาแจ็คว่าจะเอาฝาผนังเนี่ยจะติดกระเบื้องไปเลยเนาะปูกระเบื้องติดไปเลยอะครับแต่คิดไปคิดมาเนาะก่อนที่เราจะปูกระเบื้องเนาะเราทำไมไม่ทาสีดูก่อนเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศทาสีก่อนเนี่ยครับท่านผู้ชมเราแล้วค่อยอ่า ถ้ามันไม่ดีนะเราเบื่อการทาสีเนาะแล้วเราก็ค่อยไอ้มาปูกระเบื้องทีหลังอะเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวหลังจากทำห้องนอนเสร็จนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเบาแจ็คก็จะไปทำอ่าห้องครัว จะทำซิงค์ใหม่หรือซิงค์ใหม่เนาะตอนนี้ลุยห้องนอนก่อนลุยห้องนอนก่อนเนาะไหนๆปีใหม่แล้วเนาะก็ทำอะไรอย่างให้มันใหม่ๆ
นี่ทาแป๊บเดียวน้ำมันแห้งแล้วเนี่ย
ให้มันแปลกหูแปลกตาให้มันได้ของใหม่ๆเข้าบ้านห้องเนาะ
บอกมันแห้งไว แห้งไม่เป็นไรพอมันแห้งแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็อึนอยู่ในนั้นเธอแล้วเดี๋ยวมันก็ขูดง่าย
เดี๋ยวก็น้ำหลุดก็ได้นี่ออกเนี่ยบ้านฉันทำตรงนี้หลุดเลย
เฮ้ยถูกออฟไป ไม่เอาให้ชุ่มขนาดนั้นนะ
ชุ่มเลยเขาให้ชุ่มอย่างนี้แหละ ออกง่าย
พอดีได้โอกาสด้วยนะครับท่านผู้ชมอ่าเราออกไปข้างนอกไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอกเนาะเพราะว่าออกไปข้างนอกนี่ก็มันเอ่ออยู่จุดเสี่ยงอะเสี่ยงกับการติดโควิดอะเนาะก็พยายามจะอยู่ที่บ้านนี่แหละทำกิจกรรมอยู่ที่บ้านเนี่ยแหละครับท่านผู้ชมทำเองก็ลุยเองเลยนะครับ สำหรับเจ้าตัว วอลเปเปอร์ นี่นะครับ บ่าวแจ็คติด อ่า ทั้งหลังเลยนะครับ ทั้งบ้านเลยนะครับ ข้างในห้องรับแขกห้องนอนแต่ละห้องติดหมดเลยนะครับ แต่ก็ทยอยทยอยรื้อออกนะครับ เพราะว่ามันก็เสื่อมสภาพแล้วเนาะ ก็อยากจะเปลี่ยนอะไรใหม่ๆ ก็เลยรื้อออกจนหมดเหลือ ตอนนี้เหลือแค่ห้องบ่าวแจ็คนะครับ ที่เป็นวอลเปเปอร์ครับ
นี่ครับ เดี๋ยวตรงนี้บ่าวแจ็คก็จะใช้เอฟองน้ำชุบน้ำฟองน้ำชุบน้ำแล้วก็ลูบลูบออกแล้วก็เดี๋ยวกาวมันก็จะหลุดแล้วเราค่อยๆแซะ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 ออกครับท่านผู้ชมผ้าม่านเอาออกเรียบร้อยแล้วนะครับ บ้านหลังนี้เราซื้อมากี่ปีนะเนี่ย
สิบสามแล้วมั้ง
สิบสามสิบสี่ปีแล้วนะครับท่านผู้ชม บายบายกระดาษวอลเปเปอร์
สำหรับในห้องนอนนี่นะของบ่าวแจ็คเนี่ยนะ มีโปรแกรมว่าจะปูกระเบื้องพื้นใหม่อะครับท่านผู้ชม เพราะว่าอันนี้มันก็ตั้งแต่โครงการ รู้สึกจะเป็นซื้อตั้งแต่แรกเลยนะครับ มันอาจจะดูแล้วมันดูเบื่อเนาะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งบ่าวแจ็คก็จะเปลี่ยน อ่า กระเบื้องพื้นนะครับ เดี๋ยวหลังจากที่บ่าวแจ็ครื้อวอลเปเปอร์ออกเนาะ แล้วเดี๋ยวบ่าวแจ็คก็จะทาสีเนาะครับท่านผู้ชม คอยดูนะครับว่ามันจะเป็นแบบไหน จะน่าดูหรือว่าน่านอนหรือว่าน่าเกลียดน่าชัง <laughs> ก็ตามภาษาเนาะ สำหรับสีห้องนี่นะ อ่า บ่าวแจ็คกับอีแม่ไปเลือกเองนะครับ มันจะเป็นสีอย่างนั้นนะ ท่านผู้ชมคอยติดตามดูเนอะ มันจะงามหรือว่ามันจะขี้เหร่ เดี๋ยวคอยติดตามดูเนอะครับ คลิปหน้านี้บ่าวแจ็คต้องทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูแน่ครับ สำหรับคลิปหลากหลายไลฟ์สไตล์ของบ่าวแจ๊คนะครับ มีเปเลอะเปเตอนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะที่เข้ามานะครับ เข้าไปดูได้เลยนะครับ คลิปบ่าวแจ๊คนะสนุกสนุกเยอะแยะนะครับ ดีๆ แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวมีเยอะเลยนะครับท่านผู้ชมลองเข้าไปดูนะครับ สำหรับท่านผู้ชมเข้ามาดูคลิปบ่าวแจ๊คนะครับ เข้ามาคุยทักทายมาแซวกัน มาคอมเมนต์เนาะมาติชมบ่าวแจ๊คได้เลยนะครับ อ่าอยากจะให้บ่าวแจ๊คปรับปรุงเกี่ยวกับอะไรอย่างนะ บอกได้เลยนะครับบ่าวแจ๊คยอมรับนะครับ และก็จะเอาไปปรับปรุงช่องบ่าวแจ๊คให้มีคุณภาพดีๆเนาะเพื่อที่จะหาคลิปดีๆมา ฝากให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเยอะๆเนาะครับ สำหรับคลิปตรงนี้นะครับบ่าวแจ๊คก็อยู่ที่บ้านเนาะบ่ได้ออกไปทำคลิปข้างนอกอะครับ
สวัสดีค่ะกันพบกับ ลีในห้องอยู่บ้านนะ
และอีกอย่างหนึ่งนะอ่า safety ตัวเองอะ
อืมวันเสาร์เข้ามา
safety อ่าเพื่อที่จะปกป้องบ่อยากไปติดโควิดข้างนอกอะครับ แต่ก็พยายามออกไปเหมือนกันนะครับ แต่ก็ดูจังหวะนะครับว่าอ่า เหตุการณ์มันเป็นยังไงอะไรประมาณเนี้ยครับท่านผู้ชม แต่ช่วงนี้นะครับบ่าวแจ๊คก็จะพยายามอยู่ที่บ้านให้มากที่สุดอะครับ ครับสำหรับอ่าบ่าวแจ๊คกับอีแม่ตอนนี้ก็พักละ พักมือแล้วนะครับท่านผู้ชมอ่าทำตั้งแต่เช้าอะครับ ได้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลุยต่อเนาะเดี๋ยวค่อยเก็บอ่าเล็กๆน้อยๆฝั่งข้างบนนะครับ เนี่ยครับก็เก็บกวาดข้างล่างให้มันเรียบร้อยถูพื้นอะไรเรียบร้อยแล้วนะ
ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ลุยต่อ เอาไอ้กระดาษวอลเปเปอร์ออกให้เกลี้ยง แล้วก็ทำความสะอาดให้เกลี้ยง แล้วก็โป๊ใหม่นะครับ โป๊สีโป๊อะไรที่มันเป็นรูปเป็นรอยเป็นรูเป็นรูอะไรเนี่ย อืม บ้านมัน <laughs> ห้องเลยรกไปเลยนะครับท่านผู้ชมยังไม่ได้ทำนะครับ สภาพห้องตอนนี้นะครับ เนี่ย <laughs> อีแม่ไปนั่งดูพักผ่อนละ ไปนั่งดูทีวีละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ลุยต่อ ตรงนั้นก็จะแกะออกหมดเลยนะครับ จะรื้อออกหมดเลย โอเค แค่นี้แหละครับ เดี๋ยวคอยติดตามอ่าตอนที่มันเสร็จนะครับ คลิปนี้บ่าวแจ็คเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามคลิปบ่าวเหนือแจ็คพาตลอดมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณกำลังใจทุกคลิกทุกคลิกโอ้คลิกคลิกคลิก <laughs> ใครจะแย่งพูดก็ไม่รู้ทุกคลิกทุกคลิกนะครับ แล้วเจอกันนะครับ